มาเลือกกุ้งวันเกิดน้องไทน์กัน จะเอาไปปิ้งย่างทอดว่ากันไป เอาเลือกแต่ตัวใหญ่ๆพี่เนาะจะเอาไปทอด เอามาร์กลงก่อนเถอะหาตัวสดๆเนี่ยตอนเย็นเนี่ยจะไปเขาจะย่างกินก็จะเอาไปทอดด้วย ทอดชุบแป้งทอด หาตัวใหญ่ๆพี่น้องหาแต่ตัวใหญ่ๆโอ้ยหาตัวใหญ่ๆเอาตัวใหญ่ๆปลาตัวใหญ่ๆก็ไม่กล้ากินดิ หมูกระทะไปกินกันปลาเนื้อพี่น้องไปแล้วพ่อใหญ่รออยู่จ้ะเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านแล้วเนี่ยเนาะอะไรนะซิมบ้าแม่หุงข้าวให้แล้วไออิ่มแล้ว
Who?
มี
You?
อุ้ยอิ่มกินเดี๋ยวรถทางดิมันไต่ไปบะเดี๋ย
เริ่มมาแต่ตุย
มันได้กินสเปนก็ไม่มาแล้วล่ะเมย กิน
You know what you do? You cut your meat, yeah, in your plate like this.
มันตุย
Then it's easy to eat, yeah?
เจ้าภาพเอ้ยไม่ใช่เจ้าภาพเจ้าของวันเกิด ยังไม่ถึงครึ่งท้องป่ะนะเอาอะเอามักหมูมันแม่นบอเติมความอ้วนใช่ไหมเอาไป
ยังมาเด้งแจ้งวันนี้
She say she like fat pork.
Who?
อันนี้
Oh, Miss Piggy, yeah, I know.
She say she like, I say I give for you.
I eat my friend.
You eat your friend. You eat your friend. Who's your friend? Miss Piggy.
อ้าว No have squid แล้ว have แต่
Okay, darling, enough squid.
เพราะปลาหมึกตัวใหญ่เก็บปู
You want You want teddy bear?
Just put in there.
ทางกุ้งไม่กินหรอก
อะไร
ว่า เห็น
I met that. <coughs>
กุ้ง
อืม
Can't have the teddy bear.
Why?
Because,
You want duck?
I have
Yeah, just,
Taliban one.
Yeah, only one.
Yes, sir.
Yeah, but you not have this one, eh?
Why? No.
Ah, see?
อังกฤษผสมไทยผสมลาวดึก
กินให้เบิดเด้อซื้อมา
ผู้ใดซื้อ
อันนี้เป็นอยากเนาะเป็นอยากทำไมกล้องมันไม่โฟกัส หน้าคนบางคนทางโน้นนะเพราะว่ามันติดฟัน
เปิดกุ้งปะเอ๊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 ะบ่ค่อย
ตากินเลยกินเลยน้องเพิ่งจะได้กิน
เอาบอกมากุ้ง
บ่ค่อย
เอาได้กินเลยกินแล้ววะ
This, wait, this one no not like prawn.
Who?
โอ้นี่เด็ก
Amanda.
No. She say you want prawn.
Oh.
I say you no want prawn, give to me.
มันหากันได้กิน เนี่ย
Well, you got too many prawn there then.
ว่ามันหากะได้กินหากะแกะเนี่ย
Don't worry.
No, I'm not worried. I know it'll go in your stomach one day.
กุ้ง
ส่งตุ๊กตาหน่อยนะ
ฮะ
จิบพี่มันสุกเรานะ
เบิ่งพี่น้องเบิ่งคนบางคน enjoy บ่ได้ขี้บ่าขี้บ่าบ่เด้เฮ้ย
ไปได้
อิ่มแล้วพี่น้องกินได้หน่อยๆแซ่บบ่ได้แซ่บได้
That's it. Tomorrow I'll not eat.
เอ้ยเย้ย
มันกินคือเก่า
You sure you not eat tomorrow?
No.
อ่ากุ้งบ่มีผู้ใดกินผู้ใดยังเหลือหลายอยู่
โอ้ยอยากกินอ่ะ แต่ว่าอันนี้ <laughs> ยังไม่เบิด
อืมอันนี้เบิดตับเลย
แต่เบิดเกลี้ยงจับ
There you go, a bit of soup. Pork for the soup for Mr. Simba.
อืม
He will be happy.
กินคือซุกี้เนี่ยจากหมูกระทะจากซุกี้ล่ะ
Want some more prawn?
Yes, Dad.
คือว่าอิ่มแล้วอิ่มแล้วแม่กุ้งตัวบ้าใหญ่
One or two?
Two.
Two, that's it.
ให้จื้อได้
No, no, no have buy two free one เนาะ ส้ม
She already have the free one.
แม่
แล้ว
That's the two.
พอแล้วแนทอิ่มแล้วแต่ละพี่น้องนี่เราวันเกิดน้องไทย เขาบอกอยากกินหมูกระทุ หมูกระทุพออย่าต่อ เพิ่ม
ทำไมถึงสอนได้
น้ำหนักให้แม่กับพ่อว่าเป็นยังดอกเมื่ออื่นจะไปตีกอล์ฟอยู่
แม่บอก
แม่น You wanna play golf with dad?
When?
เฮ้ย
Tomorrow?
เอ้ยตีแล้วพักกันแม่
No, when school close day after you go holiday Seka.
เอ้ยจะเล็ก
Ah, when she come back from Seika, yeah.
No, when after
Yeah.
she play with you first after. Bye bye. Bye bye, go see you too.
No. Go see her to play when you come back.
She said she wanna play with you first. She said, why not?
No. Because I only play with champion.
Woo, who champion? Thai? Careful this.
Hi, she's getting there, but
โอ้ย
with everything she eat, I think she'll need a month off.
Don't worry, I said, don't worry too much. Tomorrow a little bit walk make you okay.
เออ
ไปแล้วพี่น้อง
โอ้ยยังบอกยังมาพิง
Oh,
<laughs> เอา
yo, yo, yo,
ออกแม่
oh, yo, yo, yo. I give you oh, yo, yo, yo.
เออ เอาหั่นปิ้งแม่อันกุ้งสองตัวสุดท้ายเพื่อนนะ
บ่ไหวแล้วเด้ออย่ามาทางนี้เด้อบ่ไหวแล้ว
ไปแล้วพี่น้องแค่นี้แหละ
อันนี้